มันตะเกียงไหม
เออ ใส่ ใส่ เออ ใส่ให้ตาหยอดด้วยปะ
นี่หนูยังไม่ได้ทำอะไร
พ่อไปเติม พ่อไปเติม
นี่นี่ เปิดขวด
ตาอุ้มหลานเติมให้ด้วยพ่อ แล้วตามศรัทธา ลุงโกไปเติม 10 บาท 5 บาท
ก็เติม สิได้อันนี้ สิได้หุ้งแห้ง
โอ้ นี่นะคะ นี่ก็คือจุดหนึ่ง
หยอดนะครับ เก่งมากเลย เอาใจนี่
โอ้ยป้า
ครับ
อยากเอา
ใส่พาราแห้งแล้วล่ะครับ
หนูอยากได้ตังค์อ่ะ
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เสียไปหยังตังค์
เฮ้ย หนูอยากเอาตังค์
อยากโยนเหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยโยนลูก
อยากโยน
โยน โยนก็พอแล้วซ้ำ
ไม่ใช่หนู
ด้านบนนะคะ ขึ้นมาด้านบนของวัดยอดภูรวยอีกด้านหนึ่งนะคะ
ทีนี้เราอยู่หลังขององค์ดำนะครับ
เนี่ยค่ะ บรรยากาศเขาสวยงาม ธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ พื้นพะลานหินเนี่ย แข็งแรง นี่นะคะ นี่คือด้านบนนะคะ
มันเป็นช่องแคบ ช่องเขาอะนะ
ช่อง
ช่องน้ำเนี่ย พอปิดช่องน้ำเสร็จก็ได้น้ำใช้ด้วย
นี่มุมสูง เรามองมุมสูงนะอันนี้
ป้า หนูไม่ล้มเลยเมื่อกี้ หนูเป็นตำรวจ
นี่ค่ะ ก็จะมีประชาชนมากราบสักการะนะคะ นี่คือมุมสูงนะคะ เป็นไงก้า ที่เราไปไหว้เมื่อกี้ ยกมือไหว้ข้างบนก็ได้นะครับ
แสดงว่า
สาธุ
ก็สามารถลงมาดูนี่ได้
พญางูใหญ่นาคราชองค์ดำนะคะ
เราจะเดินไปวัดเลยไหม
โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ เขียวขจี ภูเขา น้ำตกภูผานะคะ ผู้ชม ทางขึ้นนะคะ โปรดฟังเสียงหายใจ หอบแล้วนะคะ ยังไม่ทันขึ้นมาได้เท่าไหร่เลย ไปต่อ ไปต่อค่ะ น้องกล้ายังวิ่งอย่างเร็วเลยนะคะ น้องกล้ายังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย วิ่งนำหน้าไปแล้วยังต้องวิ่งกลับมา ไม่เหนื่อยเลยลูก
ไม่เหนื่อยครับ
โอเค เรียกผู้ชมมาเที่ยวนะครับ
ผู้ชมมาเที่ยวกัน
กล้ามาเที่ยว
ถ้าใครไม่มา ก็มากันเลยนะจ๊ะ
โอเค ไป กล้านำเลยลูก นำ นำ นำนะ ห้ามล้มนะ โอเค ระวัง ระวัง ระวังด้วย ระวังด้วย โอ้โห หินนะคะผู้ชม
มาละลุงโอ
นี่ค่ะ ครับ
มา แต่ป้าต้องระวังตกด้วยนะ
ครับ
ก็มาแล้วนะ
ครับ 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 โอ้โห บรรยากาศสวยมาก เสียดายนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันเริ่มหมดหน้าฝนแล้วเนาะ มันก็เลยอาจจะ น้ำตกอาจจะมีน้อยว่าอย่างนั้นนะคะผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันจะน้อยหรือมาก ทางขึ้นนะคะ นู่นนะคะ ไป ไปต่อ คุณตานำหน้าไปก่อนแล้วนะคะ คุณตาเนี่ยสู้นะคะ คุณตาก็อายุแค่ 80 อะค่ะ ไปต่อแล้ว
ป้า แล้วป้าจะแซงก้าขึ้นไปทำไม
ไปเลยครับกล้า พาผู้ชมไป ไม่ต้องวิ่ง ค่อยๆ เดิน นี่นะคะ กล้าพาไปนะคะ กล้านะคะ น้องกล้าเนี่ย มาเลยผู้ชม เรียกผู้ชมด้วยลูก ตามมา ตามกล้ามา
ไม่ไหวแล้ว ป้า หนูไม่ไหวแล้ว
เอา ตามไป ตามไป ถึงแล้วค่ะ มาถึงด้านบนแล้วนะคะ เสียงยังมีความเหนื่อยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าผา น้ำตกผาหลวงนะคะ ก็จะต้องมีหน้าผาแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะผู้ชม <sighs> นี่ค่ะ ทางเดิน ทางเดินลอดตรงนี้นะคะ นู่นนะคะ น้ำตกอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆ อีกทีหนึ่งนะ อ้าว มาด้วยเหรอลูก โอ้โห นี่นะคะ ไอ้เจ้าน้องตัวเนี้ย เป็นลูกทัวร์มานี่เขาจะตามมาดูทุกรอบนะคะ เจ้าหน้าที่บอก น่ารักมากเลย นะคะ นี่ค่ะ พลานหินตรงข้างบนศีรษะเรานะคะ ถ้าคนสูง เวลาเดินก็ต้องก้มก้มหน่อยนะคะ คนสูงตัวสูง นั่นนะคะ มองลงไป ความลึก นี่นะคะ ความงามของธรรมชาตินะคะผู้ชม มานะคะผู้ชมเชิญชวนนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ว้าว สวยไหมสวยไหม เออ นะ ตัวเล็กนี่มาเก่งอะ
หนูหิวขนม
อ้าวเหรอเหรอ โอ้ขึ้นมาข้างบนก็จะมีลานพระให้กราบไหว้ด้วยนะคะ ครับผม โอเค นะคะ โอ้ น้ำตกยังพอมีอยู่นะ ถ้าเป็นหน้าฝนตกน่าจะน้ำตกน่าจะเยอะ ถึงแล้วนะคะน้ำตกผาหลวงนี่นะคะโอ้ไม่น้ำตกไม่เยอะก็จะเริ่มแรงแล้วนะคะ มาเอาเลยลูก นะคะเฮ้ยทางขึ้นนะคะผู้ชม มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาถึงยอดแล้ว ด้านบนสุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปต่อ ว้าว กล้าเป็นไงลูก หนูขึ้นมาเองหรือเปล่าเนี่ย
ป้าดูข้าวดีงามมาก
โอ้ นี่เหรอลูกดอกหญ้าลูก
อ๋อดอกหญ้า
ครับ ไปต่อเลยครับลูก
หนูกำลังไปผู้ชมตามมา
ครับครับตามเลยลูกไปเลย
ผู้ชมตามมามันน่าตื่นเต้นสุดเลยอ่ะ
โอ้น่าตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ มีที่ให้พักด้วย มีที่ให้กางเต็นท์ใช่ไหม มีที่กางเต็นท์หรือเปล่า ไปดู ไปดู เผื่อคืนนี้กล้าจะค้างที่นี่ไหม
มาแล้วลูกดิน เปื่อยตัวนี้
โอ้ ไปตั้งแคมป์ ตั้งแคมป์
เปื่อยกกสาบตัวนี้
นี่ไง ลานกางเต็นท์ นู่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตอนที่สอง
ครับ
บอกว่ากางเต็นท์มานอน
<laughs> นอนชมวิว โอ้โห บรรยากาศสดชื่นจริงๆ ฮะ
ไปเบิ่งอัน คันสิมานอนไปเบิ่งพระพนาลาย
บรรยากาศด้านบนนะคะ ผู้ชม
มันด่วนลงบ่ได้ตั้งนี่
เรียบร้อยนะ
ไปเบิ่งเพิ่นเขียนไว้ในช่วง
ไอ้ไฮรถนะครับ
โอ้ คุณเดี๋ยวบนเจ้าหน้าอยู่บนสูง
โอ้ นู่นนะคะ ผู้ชม ตึกลิบๆ นู่นนะคะ ที่เราตอนเข้ามา นี่นะคะ ไม่กล้าเข้าไปส่องใกล้ๆ นะคะ ให้ดูตรงนี้พอ เนี่ยค่ะ มันก็ อื้อหือ นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆ เลย กล้าถอดเลยกล้า ถอดกางเกงเลย โอ้โห น้ำใสใสผู้ชมค่ะ โอ้โห สวยจริง
จ้า เดินมา เดินมา มองกล้อง
จะรอดไหมเนี่ย รับตากับหลาน
นี่มา นี่มา นี่ นี่
ไปหาลุงพล หาลุงพล เหยียบเลย
เอามือจับมือมา
โอเค โอ้
ล้างเอิ้กให้มันเนี่ย ล้างเอิ้กให้มันเนี่ย ให้เขาเห็น จัดการให้
อย่าโกรธสิ อย่าโวยวายสิ เย็นสบายเลยนะ ตาบอกว่าเย็นสบายเลยค่ะ